เทศบาลเมืองมหาสารคามสนับสนุนพื้นที่ให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคาม จัดกิจกรรมอบรมอาสาสมัครพัฒนาสังคม อพม.ใหม่ ภายใต้โครงการส่งเสริมบทบาทและพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครเครือข่ายและภาคประชาสังคม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคาม นายประนอม อุทรักษ์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการอบรมอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อพม.ใหม่ ภายใต้โครงการส่งเสริมบทบาทและพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครเครือข่ายและภาคประชาสังคม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอกาสนี้นายภาคิน ติระพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม กล่าวต้อนรับและพบปะผู้เข้ารับการอบรมตามที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคาม กำหนดจัดอบรมอาสาสมัครพัฒนาสังคมและมั่นคงของมนุษย์ อพม.ใหม่ ตามโครงการส่งเสริมบทบาทและพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครเครือข่ายและภาคประชาสังคม ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองมหาสารคาม เพื่อให้มีอาสา อพม.ครอบคลุมทุกชุมชน ซึ่งจะเป็นผู้ช่วยทำหน้าที่ในการส่งเสริมภารกิจการช่วยเหลือสงเคราะห์ คุ้มครองสวัสดิภาพกับคนในชุมชนมีกลุ่มเป้าหมายคือเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ไร้ที่พึ่ง และคนขอทาน ให้ได้รับการช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยจัดกิจกรรมการอบรมในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคาม แบ่งการอบรมเป็นจำนวน สี่ รุ่น รุ่นละ เจ็ดสิบ คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบ คน โดยรุ่นที่ หนึ่ง อบรมวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นที่ สอง วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นที่ สาม วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรุ่นที่ สี่ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้มีบรรยายพิเศษเรื่อง ความรู้ว่าด้วยเรื่อง อพม.ตามระเบียบกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ว่าด้วย อพม.พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนายประนอม อุทรักษ์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคามด้วย